แจ้งข่าวด่วนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ เอาละค่ะ ในการจัดสรรเงินทุนเสมอภาคนะคะคุณผู้ชม จะเริ่มอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันที่ 25 ธันวาคม ถึง 30 ธันวาคม 2568 สำหรับภาคเรียนที่ 2 คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่รอคอยการจ่ายเงินนะคะ ในส่วนของเงินทุนเสมอภาคของน้องๆนักเรียนที่ได้รับการคัดกรองจากโครงการนักเรียนยากจนนั่นเองค่ะ เริ่มกันวันที่ 25 ถึง 30 ธันวาคม 2568 กสศนะคะ จะมีการจัดสรรทุนเสมอภาคไปยังช่องทางในการรับเงินที่ระบุไว้ในระบบ 1 ก็คือกรณีรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง ทุนเสมอภาคจะเข้าบัญชีในช่วงวันที่ 25 ธันวาคม ถึง 30 ธันวาคม 2568 และสามารถนำทุนไปใช้จ่ายในค่าครองชีพเพื่อการศึกษาได้เลยนะคะ ส่วนกรณี 2 การรับเงินสดผ่านทางสถาบันหรือว่าสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนนะคะ จะต้องมีการตรวจสอบค่ะจากคุณครูในการโอนเงินแล้วก็รายชื่อ ในช่วงวันที่ 13 มกราคม 2569 ก่อน แล้วจะมีการนัดหมายผู้ปกครองจากคุณครูประจำชั้น มารับเงินในส่วนของเงินทุนเสมอภาคในช่วงวันที่ 13 มกราคม ถึง 13 มกราคม 2569 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ นี่คือปฏิทินในการจ่ายเงินทุนเสมอภาคของเดือนธันวาคม 2568 สำหรับปีการศึกษาที่ 2/2568 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ